ใช่แล้วแล้วกลับมาค่ะที่ทาง Made in Thailand Academy ค่ะเหลืออยู่แค่คนเดียวที่ยัง activate อยู่ใช่เลยตรงนี้เป็นอับดุลรามันนั่นเองค่ะ และตอนนี้วิกทิมไรท์จบไปก่อนนะคะเป็นอันดับที่ สิบสอง ค่ะ
ครับดูตอนนี้สเปรย์ไปแม่น็อกรีโคนไนท์ครับท่านผู้ชมไวมากครับจังหวะนี้ทางด้านดูรามานสเปรย์ไปโอ้โหแล้วเป็นทางด้านของเมดอินไทยแลนด์นะครับมี่ครับอับดุลรามานบอกเอาให้ครับพี่
ตอนนี้โลกนั้นกับแกเนตเคลี้ยงลงไปตรงนี้เต็มเต็มหน้าหรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อยค่ะ สามเคคาร์บอนหน้าสะบัดจบไปก่อนอันดับที่ สาม จากทาง Made in Thailand นั่นเองค่ะ
เอาละครับไปสี่สามครับจุดแล้วก็มาครับคุณเซอร์กดทางด้านของซิกกี้ดีและเป็นเอฟเฟคชั่นครับเปิดน้องเอ็กซ์คลูเซียมาตั้งแต่นี้ธนวัฒน์สั่งหน่วงแกรเนตมาเลือกที่มาไปขวาปาไปขวาแล้วเลือกเดินซ้ายก่อนเลือกของทางคุณและธนวัฒน์สั่งจังหวะนี้เปิดน้องมาเป็นน้องธนบายเปิดน้องทางด้านของห้องเต้ไป
เดี๋ยวผมชุบพี่กึ่งจังหวะนี้ลงนันสเปรย์เข้าไปอีกหนึ่งคนโอ้โหน็อกไปเป็นเอฟเฟคชั่นนะ
เอาละ ใช่ครับและเอ็กซ์คลูเซียกับโลกนั้นเลือกที่จะมาฉีกซ้ายขวาครับเป็นเอ็กซ์คลูเซียระเบิดไปครับยังติดหินแล้วโดนแฟดอยู่ครับจับกลายเป็นโดนแฟดเลือกครับโลกนั้นมาเปิดแฟดมาแล้วมีระเบิดเข้ามาจากเอ็กซ์คลูเซียและเป็นทางด้านของเอสอินไทยแลนด์ครับได้ไก่ในเกมนี้ไปและได้ทั้งหมดสิบหกคิวฮะท่านผู้ชม